หยิบจับเอาของแรงแอบแซบในรูปแบบตู้ทึบ open ระดับ 700 กว่าม้ามาให้ติดตามกันครับเพื่อนๆครับ โดยความแรงณจุดนี้เป็นใครไปไม่ได้ครับ นอกจากโต้งยูสคาหรือผู้จัดการโต้งครับที่คนในวงการรู้จักกันเป็นอย่างดีครับ โดยน้องคนนี้นั้นมีสไตล์การจัดทำที่ค่อยเหมือนใครครับ หยิบจับอะไหล่หลังอู่มาประกอบเป็นคัน ซึ่งความแรงเชื่อไหมไอ้รูปประกอบเป็นคันเนี่ยแรงทุกลำเจ๋งทุกลำซึ่งโต้งก็บอกว่าผมเล่นเพราะความสุขเล่นเพราะความชอบครับเอาเป็นว่าข้อมูลรถคันนี้และรายละเอียดเป็นอย่างไร อย่ารอช้าครับไปติดตามชมพร้อมๆกัน
โช้คอัพของจริงสายเซที่โช้คอัพไปให้สุดอย่าหยุดที่ความธรรมดา รถแข่งรถบ้านใจเดียวกันของดีต้องแน่นทุกจังหวะ ที่เขาจัดให้ครบงานซิ่งงานแข่งไม่เคยพลาดสักจุดช่วงล่างต้องได้ทรง
สนับสนุนรายการโดยโช้คอัพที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 โช้คอัพโช้คอัพคุณภาพที่คุณเลือกได้ มองหากันอยู่หรือเปล่าเสื้อสติกเกอร์หมวกพร้อมจำหน่ายทัก inbox นะครับ
แค่วุ้นแค่วุ้นแค่วุ้นวงการต้องบอกพิวสู่โลกแห่งความเร็วซิ่งสุดใจไม่มีใครเทียบแค่วุ้นวงการสุดยอดกระจอมมอเตอร์สปอร์ต
เล่นแบบเกินตัวนี่เป็นยังไงผลกระทบ
ก็ เจ๋งพี่
ใช้ของอะไรบอกได้ไหมหรือยังไงแบบไหน
หัวฉีดใช้ของพิตะครับ PSC ใช่ครับ
ของ PSC
ใช่ครับ
เออฮะ
อืม
ปั๊มอ่ะ
ปั๊มเป็นปั๊มเดิมครับ
สวัสดีครับเพื่อนครับอยู่ผมครับบก.พิวแค่วุ้นการครับวันนี้พามาดูอีกหนึ่งความเจ๋งเป็นรถตู้ทึบระดับเรียกได้ว่า700ม้าครับมีสถิติเวลาเดิมทีในรุ่นรถบ้าน R450 ระดับเลข9ต้นๆวันนี้เขาจับขึ้นตู้ทึบเตรียมวิ่งงานใหญ่เร็วๆนี้ฮะและวันนี้ผมพามาเที่ยวแถวปทุมธานีหรือเปล่าวะหรือแถวอะไรสักอย่างนี้แหละ ผมอยู่ที่นี่ครับ นี่ฮะ เจ้าของอู่ก็ดี <laughs> เฮ้ยโต้ง
สวัสดีครับ
<laughs> ผู้จัดการโต้งฮะโต้งยูสคา
คนเดิม
เป็นไร
เจ็บเอวพี่ปวดหลังปวดหลังนิดหน่อย
เจเบล ไม่ได้ใช้งานผิดจ้ะ
ใช่ครับ
นี่เพื่อนครับผมพามาที่นี่ครับโต้งยูสคาครับซึ่งโต้งเองเขาบอกว่าพี่ผมไม่ชอบออกสื่อ <laughs> ผมบังคับโต้งออกโต้งฮะ
ครับ
เมื่อกี้พี่เปิดรายการไปตรงนี้คือปทุมธานีถูกต้องไหม
ใช่พี่
มันเป็นเขตอะไรยังไงบอกได้ไหม
ลาดหลุมแก้วครับ
ลาดหลุมแก้ว
ใช่
โต้งเองเป็นหนึ่งคนที่ชอบในเรื่องของความเร็วถูกต้องป่ะ
ใช่ครับ
เห็นบอกว่าเดิมทีเป็นเรียกว่าก่อสร้างมาก่อน
ใช่ใช่
เอาดีๆ ตลก
<laughs> ผู้รับเหมาเก่าเว้ย <laughs> ใช่ครับ
จริงวะ แล้วอีท่าไหนจับพลัดจับผลูเนี่ยมาทำอู่เรียกว่าโอ้โหใหญ่โตเหมือนกันนะทางฝั่งนี้นะไหนบอกพี่ดิเป็นเพราะอะไร
ผมก็เล่นเล่นมาเรื่อยๆใช่ครับอืม
เล่นๆมาเรื่อยๆซึ่งบรรยากาศภาพรวมอู่ถือว่าดีมากนะเพื่อนฮะ
ครับ
ก็เลยได้ว่า มีทุ่งนา กั้น ถูกไหมหรือเปล่าวะ
ใช่ใช่ใช่
และก็มีอู่ที่เรียกว่าเป็นสัตว์เป็นส่วน
<laughs> ครับ
โต้งครับวันนี้พาเพื่อนมาเนี่ยนอกจากบรรยากาศอู่ที่ได้เห็นวันนี้อยากมาดูไอ้รถตู้ทึบ700ม้าหน่อย
อืม ครับผม
700ม้าจริงเปล่า
ก็ปั่นไว้739ใช่ครับ
739เดิมทีคันนี้วิ่งในรุ่นอะไรครับ
อ่า3,000ตันห้าครับ
3,000 ตัน 5
ใช่
อ๋อซึ่งทุกวันนี้ก็คือตัน 450ถูกต้องไหม
ใช่ประมาณนั้นพี่
เวลาทิ้งไว้เท่าไหร่
ก็วิ่งของห้าไว้9.4ครับ ใช่ครับ
9.4 ณ เวลานั้น
ใช่ครับ
โต้งเองเล่นรถประเภทนี้โดยส่วนตัวเองอาชีพตอนนี้ก็นอกจากทำรถทำอะไรก็ลังรับซื้อขายรถด้วย
ใช่ครับส่วนมากก็รับซื้อขายรถมือสองมากกว่า
รถมือสอง
ใช่ครับ
ก็เรียกว่าเป็นรถซิ่งรถอะไรก็ว่ากันไป
ใช่ครับ อืม
โต้งครับในรบกวนหน่อยได้ไหมอยากให้โต้งช่วยพาพี่มาดูหน่อยความแรงระดับ700ม้าและเหตุผลอันใดทำไมถึงต้องจับขึ้นตู้ทึบเพื่อจะไปวิ่งงานใหญ่งานนี้โดยเฉพาะไหนบอกสิ เพราะอะไร
พอดีมีนายทุนเขามาซื้อพี่
ซื้อรถคันนี้แหละเพราะเราทำรถขายอยู่แล้ว
<laughs> ใช่ครับ ใช่ครับผมก็เลย เขาจะวิ่งลื่นตื้อตู้ทึบ
ฮะ
ก็เลยใส่ให้เขาไป
เดี๋ยวใส่เข้าไปเลย
<laughs> ใช่ครับ
ความแรงนะจุดนี้เครื่องยนต์สเปคภาพรวมเป็นยังไงบ้างครับโต้งบอกหน่อยสิ
ก็เป็นเครื่องยนต์3,000นี่ใช่ ก็ทั่วๆไป <laughs> มันเป็นสูตรของทางร้านนะพี่เพราะว่ามันต้องเก็บของเก่ามาใส่
มึงใช้คำว่าทั่วๆไปแก ลูกก้านข้ออะไรบอกได้ไหมหรือยังไง 3,000 เท่าไหร่ อันเนี้ย ตลก
ตามสไตล์ผมอยู่แล้ว
เก็บของเก่ามาใส่ก็เลยว่าของในอู่ว่ากันเถอะ
<laughs> ใช่ครับ
จะเป็นแบรนด์อะไรก็ปนๆกันไป
ใช่ครับปนๆกันบ้างครับ
จริงไหมเนี่ย
ลูกก้านก็ปนๆกันบ้าง ใช่
เป็น 3,000 เรียกได้ว่า 3,100 3,200 3,300 หรือ 3,000 เท่าไหร่
สามพันกว่าๆครับ
มึงนี่แต่มันกว่าๆเลยนะไอ้ห่าเอ้ยแล้วงานชุดเทอร์โบต่างๆล่ะครับโต้งเลือกใช้ยังไงแบบไหน
ใช่ ก็ เทอร์โบก็จะใช้ของพี่ปิงบ้างของพวกน้องๆบ้างทำกันเองบ้างครับ
ทำกันเองมั่งแต่เห็นเขาบอกว่าโต้งเองก็ไม่ได้เรียกว่าเล่นยอดใบสูงอะไรเหมือนเวอร์วังอลังการเหมือนคนอื่นเขา
ใช่ครับ มันก็ ไม่มีตังค์ซื้อครับพูดง่ายๆใช่เอาตรงๆเลยครับ
ไม่มีตังค์ซื้อ
<laughs> จริงๆครับ
เอาจริงดิ
เพราะว่ามัน ค่าใช้จ่ายมันสูงพี่
ค่าใช้จ่ายมันสูง
ใช่เราก็ตามกำลังที่มี
ตามกำลังที่มีแต่ก็วิ่งได้ทุกคันนะ
ใช่ครับ มันก็ฟุกครับฟุกบ้างอะไรบ้าง
ปุกว่าอะไรบ้างแหม ความแรงนะจุดนี้แน่นอนหลายคนเห็นแล้วระดับ
<laughs> ใช่ครับ
9.4 ตอนที่เป็น
อืม
body รถบ้านนะเวลานั้นยังไม่ได้ขึ้นตู้ทึบ
ครับพี่
การขึ้นตู้ทึบแน่นอนผลกระทบที่จะเจอสำหรับรถคันนี้เวลามันจะวิ่งเวลายืนเหลือ 9.4 ไหมหรือว่ายังไงคิดว่า
ก็วิ่ง10ต้นๆก็พอใจแล้วพี่
เพราะด้วยตู้ทึบมันก็
ใช่หนัก
ดันลมอยู่
ใช่ครับ
แล้วเขาวิ่งเป็นยางอะไรยังไงครับกติการุ่นนี้รู้ไหมหรือยังไง
เขาเปิดยาง open พี่
แล้วจะใส่อะไรวิ่ง
ก็น่าจะฮีโร่ครับเพราะว่า
ก็ใส่ฮีโร่
open น่าจะซื้อไม่ไหว
ก็ไม่ได้ว่าขึ้นในพวกมิกกี้อะไรอย่างนั้น
ใช่ครับใช่ครับ
ความแรงนะจุดนี้แน่นอนระบบส่งกำลังเป็นไงบ้างครับโต้งคลัตช์อะไรเกียร์อะไรบอกได้ไหม
อืม ก็คัดก็มีใช้ทั่วไปครับของ TC บ้างของพี่ตั้มบ้าง <laughs> ครับแบ่งๆกันไปครับก็
หลากหลายแบรนด์
ใช่ครับก็ ขอบคุณพี่ๆที่สนับสนุนน้องมา <laughs> ครับ
เอาดิแล้วในส่วนของระบบส่งกำลังล่ะระบบส่งกำลังเกียร์เป็นไงบ้างเกียร์วิ่งด้วยเกียร์อะไร
เกียร์ก็เป็น MI ครับ
เป็น MIX ก็เป็นด็อก
ใช่ ใช่ครับ
ฮะ ระบบน้ำมันทุกสิ่งอย่างเป็นไงบ้างครับโต้งไม่ว่าจะเป็นหัวฉีดเป็นปั๊มอันนี้เราเลือกใช้ของอะไรบอกได้ไหมหรือยังไงแบบไหน
หัวฉีดใช้ของพี่ตะครับ PSC ใช่ครับ
ของ PSC
ใช่ครับ
เออฮะ
อืม
ปั๊มอ่ะ
ปั๊มเป็นปั๊มเดิมครับ
ปั๊มเดิม
ใช่ครับ
ปั๊มเดิม modify บ้างกันเถอะ
ใช่ครับ
เออ modify เอง
ก็เก็บมารวมๆกัน บางทีมันแตกมันอะไรก็ <laughs> ใช่ครับ
เออเราเนี่ยนะ นี่เป็นนะนี่คือในส่วนของเรื่องของความแรงนะจุดนี้ส่วนของเครื่องยนต์ซึ่งโต้งเองทำรถในสไตล์ตัวเองคำนี้พูดตกถูกต้องไหม
อืม ครับ
เอออะไรก็เนี่ยกองตามพื้นที่เพื่อนเห็นเนี่ยหยิบใส่กันไป
ใช่ครับอืม
วิ่งได้ก็วิ่ง
ครับ
วิ่งไม่ได้พังก็ทำไม
ก็ ทำไมพี่
ทำไม
ใช่ครับ
เออขอดู body ภายนอกเลยครับโต้งช่วยพาดูหน่อยเดินนิด
ได้ครับ พี่
ทำไม
ใช่ครับ
ขอดู body ภายนอกเลยครับโต้งช่วยพาดูหน่อยเดินนิดนึงเนี่ยนี่คือ
ได้ครับ ได้ครับ
body ภายนอก
ใช่ครับพี่
ช่วงลงช่วงล่างเราเป็นยังไงบ้างครับโต้งเลือกใช้โช้คอัพของอะไรครับแล้วปรับเซตยังไงแบบไหนบอกได้ไหม
อ่าโช้คใช้เป็นของโปรพัทครับพี่
ของพี่วาวโปรพาร์ท
ใช่ของพี่ว่าวครับใช่ครับอืม
ซึ่งแน่นอนโช้คของโปรพาร์ทนั้นการตอบสนอง
อ่า
ส่งเวลานู่นนี่นั่นหรือแม้กระทั่งรถบ้านถือว่าโอเคไหมโดยส่วนตัว
ใช่ ก็ดีครับก็พอ ถูกใจอยู่
60 ฟุตออกเป็นไงบ้าง
<laughs> ก็เคยออกดีสุดก็13
13
ใช่ครับ
เออฮะ
ใช่
งานโหลดส่งกำลังทุกสิ่งอย่างแน่นอนเราก็ทำมันเองว่างั้นเถอะ
ใช่ครับพี่
ก็เลือกใช้โช้คโปรพัทไปในจุดนี้
ใช่ครับ
เออฮะว้าวดูครับเพื่อนนะ
อืม
ความคาดหวังโต้งบอกว่า10ต้นๆก็น่าจะดีใจ
ใช่เพราะว่ามันเป็นตู้ที่แบบเขาใช้งาน <laughs> มันไม่ได้ตู้รถแข่งครับ
เออ
มันหนักกว่าชาวบ้านเขา
อ๋อมันมีตู้รถแข่งอีกเหรอ
<laughs> ตู้รถแข่งมันก็จะไล่เบาอะพี่
เอ้าเหรอ
<laughs> ใช่ครับ
อ๋อนี่คือตู้ใช้งาน
ใช่ตู้ผมยก8 คนอะ <laughs> ใช่หนักครับ
โอเคยก8 คนเลยเหรอ เออ
ใช่มันเป็นเหล็กหนาเหล็กแข็งพอดีตู้มันวางอยู่
เออ เออฮะ
เนี่ยครับก็เลย
ทำไมวางอยู่ไหน
ใช่วางอยู่ตามป่าครับก็เลยยกมาใส่
มึงนี่นะกุยหาติดตลกจริงๆเลย
<laughs> จริง
อ้าว ก็เชื่อว่านายทุนน่าจะ
อืม
ที่ซื้อไปก็น่าจะสมหวังกับ
ครับ
งานแข่งเร็วๆนี้
ใช่ครับ
พูดได้ไหม
ประมาณนั้นนะครับ
ประมาณนั้นมึงนี่นะภายในเป็นไงบ้างภายในเป็นไงบ้างขอดูหน่อยสิภายในเป็นไงบอกพี่หน่อยดิ
ได้ ภายในก็
เป็นไงภายในเป็นไง
ไม่น่าจะ
อลังการไหมหรือยังไง
ใช่ครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ
เออ
ก็ประมาณนี้
เออ
เบาะก็
แล้วกติกาเขาซีเรียสไหมสำหรับรุ่นนี้ไม่
ไม่ซีเรียสครับมันเป็น open นะครับ
มันเป็นก็เปิดหมด
ใช่ ใช่ครับเปิดหมดใช่
เออ แล้วความแรงระดับ700มานี่ใครเป็นคนปรับจูนนะโต้ง
อ่าพี่กันครับ
เป็นกล่องของการ
ใช่ครับพี่กัน
เออฮะงานคอนโซลแล้วก็วางตามนี้เลยอย่างที่เห็น
ใช่ ก็มีอะไรก็ใส่ไปงั้นนะครับมันจะหลุดบ้างอะไรบ้างก็แปะๆเอา
มี
ใช่ครับ
เอากับเขาดินี่คือโต้งยุทธคาเพื่อนครับ
อืม
ซึ่งน้องเองบอกว่า นี่แหละผมก็เล่นไปขายไปในจุดนี้ถูกต้องป่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่ได้ซีเรียส
ไม่ได้ซีเรียสพี่
แพ้ก็ไปเลยว่าต้องมานั่งร้องไห้เสียใจ
ใช่ครับแพ้ก็ยิ้ม <laughs> ใช่ครับ
แพ้ก็ยิ้ม เล่นเพราะอะไรอย่างนี้ดีป่ะ
ก็ สนุกพี่เฮฮาเล่นเพื่ออาชีพด้วยพี่บางทีมันก็ซื้อขาย
เนาะ
เรามาทางนี้ใช่ครับมันก็
ก็เรียกว่าเต็มที่กับมันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
งานลงงานล้ออะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยเกียร์เกอร์วางเต็มพื้นเลยคืออะไรอธิบายดิ
เมื่อก่อนผมเปิดร้านล้อแม็กครับถ้าคนรู้จักผมจริงก็
อ๋อ เออ
จะมาจากร้านล้อแม็กก่อน
เออ
ใช่
อันนั้นคืออาชีพต่อเนื่องจากการทำรับเหมา
ใช่ครับอ่าใช่ครับอืม
ก็มาทำตรงนี้ไป โต้งครับอยากให้ทิ้งท้ายหน่อยท้ายนี้เพื่อนๆแบบว่าสนใจแล้วเกิดว่าเฮ้ยพี่โต้งผมชอบว่ะพี่ทำรถถูกใจสไตล์ผมเลยไม่ได้ซีเรียสมีความสุขกับมันช่องทางต่อตรงไหนยังไงครับ
ครับ ก็เป็น Facebook ชื่อภาษาไทยโต้งปนัดพงษ์พงษ์พิพัฒน์
อือฮึ
ใช่ครับ
เบอร์โทรครับ
เบอร์โทร 0869978628 ครับ
ใส่ฝานั่งใส่ปั๊ม
เล่นรถให้ทำไม
ก็ เล่นรถเพื่อสนุก <laughs> ใช่
ให้สนุก อย่าไปจริงจังกับมันมาก ถ้าเกิดมีน้อยแบบอย่าแต่เล่นแบบเกินตัวนี่เป็นยังไงผลกระทบ
ก็ เจ๋งพี่
เดี๋ยวเพื่อนครับได้เนี่ย
ใช่
ผมบอกว่าพามาคุยกับน้องชิวๆฮะบรรยากาศดีมาเที่ยวได้
ครับ ครับ
ทุกสิ่งอย่างหรือเปล่าวะ
ก็นั่นแหละก่อนมาโทรหาก่อนพี่ ก็เจ้าของร้านไม่ค่อยอยู่
เรื่องของร้านไม่ค่อยอยู่
ใช่ส่วนมากไม่ค่อยรับทำรถเท่าไหร่
จะทำเองขายเองอะไรกับป่ากันไป
รับ ใช่ ครับ ทำให้เฉพาะคนรู้ใจเท่านั้น
ไม่อย่าไม่ผมรู้ใจด้วยคอมเมนต์สุภาพครับทุกอย่างเองขอบคุณครับโต้งขอบคุณมาก
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
กูต้องวิ่งก้าวอยู่แล้วแหละใช่ไหม